อ่ะสวัสดีครับพี่แกนครับมาเรามาเจอกันสักนิดนึงวันนี้พี่แกนก่อนเปิดร้านเรามาดู
ครับ
iPad Pro ดีกว่านะครับทุกคน
ชมไปก่อน
เออพี่แกนกำลังจัดร้านอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะได้อ่า มารีวิวทีเดียว โห ราคาของเป็นหมื่นห่อหนังสือพิมพ์นะทุกคน มา ดึง iPad Pro มาแล้ว
ใหญ่มากเลยอ่ะ
โหใหญ่มากเลย เออใหญ่มาก หมื่นห้าบ้างตอนนี้พี่แกนบอก ประมาณหมื่นห้า ยังมีแค่กระเป๋าครับ <laughs> รอพี่แก่นก่อน ครับ อ่ะให้พี่บง เดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อนนะครับ iPad Pro น่าเสียให้ก่อน อ๋อ
มันน่าแพง
นี่ไง เขาใหญ่มากเลยเนาะ โอ้ ใหญ่อ่ะ
นี่กี่นิ้วนี่
หกสิบสี่จิกน่าจะประมาณสิบ สิบสี่นั่นแหละ สิบสี่นิ้วอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวรอแกมาสักครู่แล้วกันนะครับ นะทุกคนเมื่อกี้เราเอา iPad ไปชาร์จแบตก่อนนะ นะโดย iPhone
เปิดบินเนี่ยผมไม่อยากให้
เจ็ดพัด
ลูกค้า เดินหนีไป
เออเจ็ดพัด เปิดยัง หน้าผมเปิดนะ
ร้อยยี่สิบแปดกิก
อ่า
ไอโฟนเจ็ดพัท
เจ็ดพัดร้อยยี่สิบแปดจิก ราคายังไม่บอกนะใจเย็นนะใจเย็นนะ นั่นแหละเอากล้องฟุ้งฟริ้ง
เอาถุงให้พี่แกนเก็บ
เออ เอาถุงนั้นไปเก็บก่อน
ตอนนี้เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี่ไหมมัน มา
แล้วเท่าไหร่ว่ามาเลยพี่
iPhone เจ็ดพัดร้อยยี่สิบแปดจิก นะครับไม่ติด iCloud เด้อ แล้วก็ แม่หน้ากล้องมัวมัวป่ะวะ
แบตหมดเหรอ
อ่ะซอฟต์แวร์เกี่ยวกับ iOS สิบสามจุดสามจุดหนึ่ง ความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิก เครื่องศูนย์ไทยนะครับ ก็ไม่ต้อง
ครับ
อ่า มีอะไรมากเนาะก็แค่ ดูว่ามันไม่ติดในคลาวอะไรก็พอละ พี่กัน ครับราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
เจ็ดสิบห้า
โอ้จ่ายเลยคุณดองมาร้อย <laughs> ทำไมมาร้อยหนึ่งเลยจ่ายเจ็ดสิบห้ามีทอนด้วยด้วยดิ
ไปร้อยหนึ่ง
เจ็ดพันห้าทุกคน เดี๋ยวดูสภาพเครื่อง
ร้อยยี่สิบแปดกิกเครื่องไทย
เอ่อ
เพิ่งจะเอามาแหม่มๆเมื่อกี้
สวยอยู่หน้า ก็เป็นรอยรอยเคสรอยอะไรปกติอะที่การใส่เคสอะแต่ว่าอย่างอื่นดีเลย
ห้าร้อยฮะ
สวย อ่ะ วาง แล้วนี่อะไรครับตัวเนี้ย
เจ สี่ พัท
เจ สี่ plus มีเคสโดเรมอนให้ด้วย เจ สี่ plus
อ่าลองกองกอง
กล่องกล่องเท่าไหร่ เจ สี่ plus ตอนนี้พี่แกน
พันห้า
พันห้า มีเคสโดเรมอนนะทุกคน เจ สี่ plus
แท็กคอยเออร์
ฮะ คือ มันแรมเดี๋ยวดูแรมก่อนเท่าไหร่ เกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วก็ข้อมูลซอฟต์แวร์ Android เวอร์ชันเก้า นะ เดี๋ยวดูข้อมูลข้างในก่อนดูแลอุปกรณ์พื้นที่
อ๋อ นี่ตัว
ที่เก็บ
นี่มันกระเป๋าส่วนตัวส่งมาเหล็กเหรอ
อ๋อ รอมสิบหกนะครับ แรมน่าจะประมาณสองนะทุกคน
รีโมท
เป่าที่ใบเท่าไหร่
ไปห้าสิบบาทครับผม
อ่ะ แรมสองอยู่แล้ว รอมสิบหก แรมสอง พันห้านะครับ J เจ สี่ พัทใช่ป่ะ
เจสี่ครับ
เจ สี่ พัทโอเค เอ๊ะ อ่ะ วางก่อน แล้วก็มีกล้องฟุ้งฟิ้งไงสาวๆคนไหนอยากได้กล้องฟุ้งฟิ้งไปถ่ายรูปพี่แกนเท่าไหร่ครับกล้องฟุ้งฟิ้งตัวเนี้ย
สองพันห้าครับ
สองพันห้านะครับตัวนี้ เอามาถ่ายรูปก่อนเลยอย่างแรก เปิดไงวะ เฮ้ย เปิดละ กล้องฟุ้งฟิ้ง อ๋อ อย่างงี้อ่ะเขาเขากดตรงนี้เหรอ กดไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย มันเป็นรุ่น นี่มันเป็นรุ่นใหม่ป่ะ
เป็นรุ่นเก่าหน่อยแต่มันเป็นรุ่นตัวแพง
อ๋อ
ในแบบนี้เอาผมถึงไม่เอาไอ้ตัวใหญ่มาตอนนั้น
อ๋อ เออ ชัดอยู่นะ สองพันห้าทุกคน มาต่อนะครับ
จะเอาไหมผมให้ฟรีไปเลย
อ่ะเอาครับ โหกราบขอบพระคุณมากครับผม กราบขอบพระคุณ
ในเมื่อขายไม่ได้ก็ให้ฟรีเลย
ได้ได้ยินดียินดีครับ
อันนี้มันมีอะไรหรือเปล่า
มีอะไรไม่รู้เมื่อกี้อยู่ในนั้นเอามาแล้วฮะ ไอ้พวกอันนั้นเมื่อกี้ นะลองเอาของใส่ เฮ้ยมีกล้องด้วย แถมแผ่นได้ไหมไม่แถมไม่แถมยิ้มยิ้ม ถ้าแถมแผ่นจะยืมแผ่นไปใส่ให้หน่อยนะ ตัวนี้เป็น Nikon ดีสี่สิบ
สี่สิบเอ็ก
เอ็กซ์ นะครับ พร้อมเลนส์คิดสิบแปดห้าห้า เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงทุกคน
ใช้นั่นหมด
เอ่อ มีช่อง มันต่อไม้ได้ปะ
น็อตอยู่ไหนเรา
ถามถามได้ไหมอ่ะ
V out เป็นวิดีโอออกเหรอ
กูเครียด
อ๋อ V out อ่ะ ตัวอะไรอ่ะ น่าจะวิดีโอออก ตอนนี้มันต่อไม้ได้ปะพี่แกไม่ได้เนาะ
ตัวนี้เหรอ ไม่ได้มัน มันเป็นรุ่นเก่าแต่เป็นรุ่นที่คนนิยมกันเมื่อก่อนนี้
อ๋อ แต่ว่ามันมีตัวนี้อยู่แต่ว่ามันไม่น่าจะต่อไม้ได้เนาะ
นี่ฟุก
ฮะ
ไอ้ไม่ใช่เออฟุกหรือเปล่าไอ้
ไม้อะ
ไม่ใช่ฟุกนี่หว่า
แบตหมดป่ะ
อะไรวะ
ไม่ได้ใส่แบตนะ แบต แบตเตอรี่ดิใส่ถ่านได้ไงนะเสียหมดโอ้โหกล้องโปร ดี สี่สิบ เอ็กซ์ เท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
สามพันครับ
สามพันนะครับทุกคน อ่าแต่ว่าต้องหาตัวไอครับตัวนี้มาใส่นะ เพราะว่าก็จะเสื่อมตามกาลเวลาแหละตัวละประมาณไม่กี่บาทอ่ะ
ตัวละร้อยเดียว
เออไม่ถึงร้อยแปดสิบบาทได้ครับตัวเนี้ย โอ้ยสามพันได้เลนไปก็คุ้มแล้ว แบตหมด
จะหมดแล้ว
เออแบตหมด ที่การชาร์จไปก็ได้เผื่อคนมาดู อ่ะ นะครับต่อ
มันเท่าไหร่ครับพี่
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมเช็ดหน้าเลนแป๊บนึงนะเหมือนเลนจะมัวมัว
ว่ามาเลยเปิดบิน
ไม่รู้ผมไม่รู้ราคา
พันสาม
ตัวละพันสามหมดเลย
ใช่ถ้าเอาหมดเลยก็เอาไปเลย
อ่ะต่อครับต่อเรามาด
เดี๋ยวใส่เองเลยู
เอ่อ
ใส่ใส่ไอ้แมนยูไหมนะ
กล้อง
ผมลิเวอร์พูล
ตัวนี้เป็นกล้อง
อ๋อรู้
Sony Handycam
มีอะไรมาฝากน้องมั่ง
ไม่มีเลย
ขอตัวนะครับ
ตัวเขาก็มาให้หรือยังยังเลย
เป็นฮาร์ด ฮาร์ดดิสก์นะทุกคนซูมหนึ่งพันแปดร้อย
ป้าหมอนอ่ะ
เอ็กซ์
อันนี้ของใครไม่รู้
มันต่อไม้ได้ปะ
ถามเขาดู
ไม่รู้ตัวรุ่นไหนนะลองดูให้แป๊บนึง มามาใกล้ๆมาใกล้ๆอ่ะ
เจ็ดพัดตัวนั้นยังอยู่อีกเหรอพี่
ตัวใหม่ร้อยยี่สิบแปดกิกไอ้สองตัวนั้นขายไปแล้วขายไปแล้วนี่ร้อยยี่สิบแปด
อ๋อ อ๋อพอเปิดตัวนี้มันเปิดได้เลยนะ
เลือกใคร
เท่าไหร่
มันถ่ายวิดีโอได้เท่าไหร่ไม่รู้อะลองดูดู
เจ็ด
เจ็ดพันอะ
ขอเปิดเครื่อง เอามันต้องเปิดหน้ากล้องก่อนเหรอ
ร้อยยี่สิบแปดกิก ดีเซ็ตได้เลย
อ๋อนี่ไง
แล้วติดฟิล์มนั่นคือ
ติดฟิล์มเจสี่พัน
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าไอตัวการ
รายเดือน
ตั้งค่าตัว resolution มันได้เท่าไหร่
ยัง ยังไม่ว่างเช็คกันเลย
แต่ว่าซูมน่าจะได้ไกลอยู่นะ
เท่าไหร่
แล้วเขาบอกว่าพันแปดร้อยเอ็กอะ โหแค่นี้ก็ มือสั่นแล้วนะ
โปรตัวไหน
ฮะ
โปรตัวไหน
iPad Pro สอง
นี่ติดอยู่
เออ
หกสิบสี่กิกใส่ซิมได้
โคตรซูมมาดูดิทุกคน
ตกแล้ว
เราซูมไปดูร้านพี่พี่เจนกัน
เขามา
โอ้เดี๋ยวยังชัดอยู่เลยเนาะ เออ ไม่รู้มันตั้งค่า resolution ได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูกัน
เปิดตัวอะไรเนี่ยพี่ ฮะ
มีโหมด เอ ไอ ด้วย เดี๋ยวขอดูการตั้งค่าแป๊บนึงเด้อ เมนู อันนี้ record mode เนี่ยเหรอ เดี๋ยวนะ record mode
ไอ้ตัวเนี้ย
เก้า
ผมว่าลูกค้าไปนะ
เก้าเมกเฮชยู
ถ้ามันดูแล้วนะ มันบอกเอาเอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์ไอ้เชี่ยพอโอนเงินไปให้เขารีบวิ่งมาเลย
อ่า
บอกว่าไม่เอา ผมด่าเลย
หน้าค่า เออ
กวนตีนจริง
เออ
ช่วยด้วย
ฮัลโหลครับ
ช่วยด้วย เดี๋ยวลองดูตัว resolution กันมันตั้งได้เท่าไหร่ทุกคน
วันนี้รอลุ้นหวยเว้ย
อ่าลุ้นหวยรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ วันนี้เอ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เออ
ตรงนี้เดี๋ยวที่ทำเออยู่ ก็งงอยู่ ดอกรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ผมนี่แหละ
ยี่สิบห้าใบแม่งไม่เฉียดเลยไอ้งวดนี้กี่ใบวะ
ผู้รับก็บอกว่าไม่มีการติดต่อ
อ๋อเม
อย่างนั้นก็ต้องมีถึงยี่สิบหรอวะงวดเนี้ย
เมในเครื่องก็มีเนี่ย แล้วเขาถ่ายรูปกันมันเนี่ย
แล้วก็
มันไม่ใช่
ใช่เด็ก
อยากจะถามว่าไอลายเซ็น
เป็นเงินก้อนนะมันซื้อทีสองร้อยสองร้อยสองร้อย
รูปพี่แกนเลย
ขีดเดียวนี้คุณก็ปล่อยของกันแล้วเหรอครับ
นี่คือในราคาไอ้นี่เลยผมไอ้ราคานี้คือผมให้เก่งเหมาเลย
ถ้ามันไม่ได้มีชื่อมีอะไรเลยเป็นการขีดเฉยๆ
แต่ เคยมี อ่ะโทรศัพท์กูหายไปไหนอีกอะ
อ้าวไว้ไหนอะ
มีไอ้ลูกค้า
ขยันจริงๆ
มาต่อผมนะ พันกับห้าสิบจะเอาหมดเลยแต่เขาเรื่องเยอะผมก็เลย
มัน เดี๋ยวต้องดูข้อมูลก่อนนะว่ามันเป็นรุ่นเท่าไหร่ทุกคน
ใช่ครับคุณขอคุยกับคนส่งของมา
ไม่ใช่ว่าหยิ่งนะ
หกสิบเจ็ด เอ็กซ์ เท่าไหร่พี่แกนตอนนี้กล้องแล้วเนี่ย
พันแปดครับ
หกสิบเจ็ด เอ็กซ์ อะซูมได้ไกลมากเลยเดี๋ยวผมดู
ซูมได้ไกลนะ
ข้อมูลก่อนว่ามัน ความละเอียดที่เท่าไหร่นะครับแป๊บนึงนะครับ มาทุกคนมาดู
รีโมทเป็นของจีนนี่นะ ไอ
iPad Pro อีกรอบนะครับ
ฮันฮันยัว
เธอเธอจับหัว
แล้วไอ้มะแปงก็ไม่ใช่ของมันแต่ลองดูก่อนว่าใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้ก็โอเค
iPad ไว้หน่อย เออ อ่ะมา เอาวางกับกระเป๋าแล้วน่ะ มา
ได้ไม่อยากเป็นหม้อแปลงไอ้ตัวนี้นี่
เฮ้ย มีฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับติดฟิล์มให้ด้วยนะ เมื่อกี้ชาร์จแบตไปไงโอ้ย ไปกันเท่าไหร่ครับตอนเนี้ย เสียงอ่อยเลยหมื่นห้า เออเพราะปกติเขาขายก็ประมาณหมื่นเจ็ดแล้วทุกคนนี่สภาพยังสวยอยู่เลยนะ เพราะว่า ในเน็ตตอนนี้อยู่ประมาณหมื่นเจ็ดตอนนี้ iPad Pro สอง
แต่พอสองหกสี่กิ๊ก
อ่าหกสิบสี่จิกนะครับ ใส่ซิมได้ หมื่นห้าเองใครอยากได้ก็ เออน่าน่าจะมาจัดนะทุกคน
แต่เห็นมันบอกว่า
เออ
ใช้ได้
เครื่อง สวยๆเลยตอนเนี้ย นะ
เรียนเน่าอีก
สแกนนิ้วได้ฮะเราสแกนนิ้วได้เลย
แกนนิ้วได้นี่อะไร
เออ เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับไม่ติดไอคาวไม่ติดอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ เครื่อง อ่าผมดูข้อมูลซอฟต์แวร์ก่อน เกี่ยวกับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะตัวเนี้ยเครื่องศูนย์ไทย
ได้เห็นมันบอกว่า
iOS สิบสามจุดสามจุดหนึ่งเหมือนที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกเมื่อกี้ แล้วก็ iCloud ไม่ติดนะครับ
จับแล้ว
อะไรมีอะไร อ่าใส่ซิมได้เนาะ สำหรับคนที่เอาไป เอาไว้ตัดต่องานอ่ะ ก็โอเคนะผมว่า ถือว่า ดีทีเดียวอ่ะ อืม เอาไว้ใช้งานพิมพ์งานอะไรเงี้ยมันเอาไปตั้งได้ไง แต่
รีโมทก็ใช้ได้
สำหรับผมมันใหญ่เกินไป
ไม่รู้แต่เห็นมันบอกว่าได้
ขอแค่เป็น iPad Air ก็โอเคแล้ว นะใครอยากได้มาลองมาดูนะครับหมื่นห้ายังถ้ายังอยู่ก็น่าจะอยู่นะ โอเคนะครับ iPad Pro สอง หกสิบสี่จิกอ่ะพี่กันคืนครับผม ขออย่าล่วงแค่นั้นแหละเป็นเป็นพอ <laughs> ถ้าล่วงนี่ เศร้าเลยนะ
เศร้าขนาดมายังเศร้าเลย
<laughs> เศร้า เออ
งอมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ของลุงนิดนึงแล้วมีทีวีด้วย เอ่อทีวีมีอยู่สามสามเครื่องให้ไปกันดีหมดเลยป่ะทีวีสามเครื่องเนี้ย
ครับผม
โซนี่ตัวนี้สามสิบสองนิ้วเท่าไหร่ครับ
ตัวที่สามพันฮะ
สามพันแล้วก็ของชาร์ป ชาร์ป อะไร ชาร์ปเท่าไหร่ครับ
ชาร์ปสองพันฮะ
อีกข้างหลังเป็นของอะไรคอนเนติก
อะคอเลติก
เท่าไหร่ครับ
พันแปดครับ
พันแปดนะครับคอนเนติก
มี
มีกล่องด้วย อะไรนั่นอะ อะไรอะไรนั่นอะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงมีอะไรบ้าง ไม่มีแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูมิกเซอร์ของลุงก่อนเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ตัวมิกเซอร์ตัวนี้อ่ามีพอร์ตไมค์อยู่ แปด แปดพอร์ตนะครับ แล้วก็มีพอร์ตหูฟังอยู่หนึ่งพอร์ต จุดที่เหลือก็ เอาไปตั้งค่าเองแล้วกันนะครับ ลุงเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย สามพันนะครับเดี๋ยวถ้า ใครสนใจจริงก็มามาต่อต่อรองลุงได้อีกทีนะจะลดให้สักร้อยหนึ่ง <laughs> อ่าได้เลยนะครับตัวนี้สามพันนะทุกคน โอเคครับผม เออ จริงๆแล้วอยากได้แผ่น พี ซี เนี่ย ได้ยืมพี่แก่นไหม เอาพี่แก่นครับสำหรับที่นี้ขอบคุณมากนะครับผมที่น่าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ